เอาละค่ะไหนๆก็พูดถึงบรรยากาศของงานการท่องเที่ยวในวิถีชุมชนกันไปแล้ว มาดูเรื่องของการท่องเที่ยวในภาพรวมของบ้านเรากันบ้างคุณผู้ชมคะหลังจากที่มีความร่วมมือครั้งสำคัญ ระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.ที่ได้จับมือกันนะคะกับทางบริษัท alitrip ซึ่งเป็นบริษัทออนไลน์ด้านการท่องเที่ยวยักษ์ใหญ่ระดับโลก ในเครือของอาลีบาบานั่นเองคุณผู้ชมคะความร่วมมือในครั้งนี้ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีในการขยายช่องทางทางด้านของธุรกิจท่องเที่ยวพร้อมมองด้วยนะคะว่าปัจจุบันนี้การจะขยายธุรกิจอะไรให้เติบโตได้อย่างยั่งยืนจำเป็นอย่างมากที่จะต้องหาพันธมิตรที่ดีคุณสุจิตรากิไพโรจน์มีรายละเอียดของเรื่องนี้ให้เราติดตามค่ะ
ด้วยศักยภาพความสวยงามทางธรรมชาติบวกกับวัฒนธรรมที่งดงามทำให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางของนักเดินทางทั่วโลกโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนซึ่งในปี 2558 เดินทางเข้ามาไทยมากกว่า 7 ล้านคน และจากแนวโน้มการเติบโตของนักท่องเที่ยวชาวจีนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงได้ลงนามความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวร่วมกับบริษัท alitrip บริษัทออนไลน์ท่องเที่ยวรายใหญ่ในเครืออาลีบาบาซึ่งมีสมาชิกกว่า 70 ล้านรายจาก 240 ประเทศทั่วโลกเพื่อใช้เป็นช่องทางประชาสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวร่วมกันผ่านช่องทางออนไลน์ Thailand Tourism Platform เสนอขายประเทศไทยเป็นการเฉพาะเจาะกลุ่มตลาดจีนรุ่นใหม่ที่นิยมเดินทางท่องเที่ยวเองหรือกลุ่ม FIT
ในโลกของโซเชียลหรือว่าโลกของยุคดิจิตอลในปัจจุบันนั้นทำให้การเดินทางท่องเที่ยวเป็นเรื่องที่สะดวกสบายและรวดเร็วขึ้นเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นค่ะ อีกทั้งยังช่วยเอื้อประโยชน์ต่อภาคธุรกิจการท่องเที่ยว แต่ว่าในขณะเดียวกันนั้น ผู้ประกอบการเองก็มีการปรับตัวเพื่อที่จะรองรับกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันค่ะ
ด้านนายกสมาคมโรงแรมไทยบอกกับทีมข่าว TNN24 ว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันเข้ามามีบทบาทกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมากและการลงนามความร่วมมือระหว่างททท.กับ alitrip จะช่วยสร้างโอกาสทางการค้าให้กับผู้ประกอบการ
แต่ปัจจุบันนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ ส่วนที่เป็นออฟไลน์นี่อาจจะลดน้อยลง ทุกคนก็จะไปจองออนไลน์มากขึ้น ทุกๆโรงแรมจำเป็นต้องเปลี่ยนสถานะของตัวเอง ให้เข้ามาใช้ส่วนของโซเชียลเข้ามามากขึ้น ออนไลน์ให้มากขึ้น ดังนั้น <coughs> เมื่อมีออนไลน์เนี่ยก็จะมีช่องทางของการจัดจำหน่ายของออนไลน์เนี่ยในหลาย ๆ ช่องทาง
สอดคล้องกับความเห็นของผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวซึ่งบอกว่า alitrip จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับการทำตลาดขยายฐานลูกค้า
จริงๆ ถ้าเรามีแพ็กเกจที่แตกต่างและโดดเด่นมากพอเราสามารถเป็น partner ทางธุรกิจได้กับ alitrip เหมือนเขาเป็น channel หนึ่งในการขายให้เราอะค่ะ เพราะเขามีฐานที่ใหญ่อยู่แล้ว แล้วนักท่องเที่ยวจีนเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นเปอร์เซ็นต์หลักๆ ที่เข้ามาในการท่องเที่ยวไทยนะคะ เข้ามาท่องเที่ยวในไทย
นอกจากนี้ผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวยังบอกด้วยว่า การทำธุรกิจในปัจจุบันไม่สามารถที่จะเติบโตได้มาก หากไร้พันธมิตรทางการค้า
คือจริงๆ ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้ธุรกิจทำคนเดียวไม่ได้นะเรามี partner ที่เป็นกำลังสำคัญ เป็น partner หลักของเราคือบัตรเครดิต KTC นะคะ เพราะเราใช้สื่อของเขาที่ค่อนข้างมีความแข็งแรง แล้วก็มีฐานลูกค้า 2 ล้านคนเนี่ยเพราะถือว่าข้อมูลต่างๆของเราเนี่ยมากที่เรานอกเหนือจากที่เราทำเองแล้วเนี่ยเรายังได้ยืมมือ partner หลักในการโปรโมทด้วยค่ะ
ทั้งนี้เมื่อดูจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางเข้ามาไทยตั้งแต่ปี 2554 ถึงปี 2558 พบว่ามีอัตราเฉลี่ยเพิ่มขึ้นทุกปี โดยในปี 2554 มีจำนวนกว่า 1 ล้านคน สร้างรายได้กว่า 50,000 ล้านบาท และจากนั้นเพียง 1 ปี มีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น 2 ล้านคน สร้างรายได้มากกว่า 1 แสนล้านบาท และล่าสุดในปี 2558 มีจำนวนนักท่องเที่ยวกว่า 7 ล้านคน สร้างรายได้เข้าประเทศ 376,000 ล้านบาท สถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ TNN24 รายงาน